เอานะครับผมวันนี้ผมก็จะมาถล่มเซิร์ฟลาซิตี้นะครับผมโดยหมัดเพลิงของผมนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับปลอมตัวเป็นมิสเตอร์บีเพื่อแจกเงินคนนะครับที่บิดมานะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
คุยโง่หน้าหีเหี้ยเซิร์ฟก็กากไอ้ควาย
ร้าน X เก้า เดสครับนะครับร้านดีที่สุดนะครับผมควายพ่อมึงอะควายพ่อมึงอะร้านดีครับร้านดีครับดูดิโอ้โห พ่อพ่อมึงอะพ่อมึงอะมึงจะเบียวเฟรมหาแม่มึงไงไอ้เหี้ยเก้าเดสช็อปครับ X เก้าเดสช็อปครับโปรที่ดีที่สุดนะครับผม ซี เอ็ม ดี มีครบนะครับโปรที่ดีที่สุดครับมีปลดแบน FiveM นะครับประเทศนี้แบนกูกี่ทีกูก็ปลดได้นะครับประเทศกากนะครับ กูปลดมากี่ทีก็เหมือนเดิมนะครับกูปลดมากี่ทีก็เหมือนเดิมนะครับประเทศกากนะครับโอ้พ่อมึงไงไอ้สัตว์กูเนี่ยกูยอดมนุษย์ครับกูยอดมนุษย์ไอ้เหี้ยโอ้พ่อมายอดมนุษย์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโปพ่อมึงอะ กูยอดมนุษย์เฮ้ยมึงรู้
โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวร้าน xgrounded Shop นั่นเองนะครับผมจำหน่ายโปรแกรมช่วยเล่นนะครับผมสามารถไปซื้อและจับจองกันได้เลยนะครับผมการันตีจากดิกกี้เองนะครับผมมีทั้ง ซี เอ็ม ดี แล้วก็คีย์นะครับผมมีหลาย ๆ อย่างมากเลยนะครับผมคุ้มมากจริง ๆ นะครับผมขอบอกให้นะครับโคตรถูกโคตรคุ้มโคตรคุ้มค่านะครับสามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่เว็บ xgrounded Shop นะครับแถมยังมีโปรแกรมปลดแบนนะครับทุกการโปรเลยนะครับผู้ดูสำหรับใครที่เป็นเรือแล้วโดนแบนมานะครับกูขอแนะนำเลยนะเว็บนี้นะครับมีทุกอย่างนะ Discord Steam หรืออะไรก็ตามนะครับมีนะครับปลดออกทุกการโปรนะครับผมและที่สำคัญนะครับแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมตอบไวอย่างแน่นอนนะครับสามารถกดเข้า Discord หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็วันนี้อยู่ผมนะครับดิกกี้นะครับแล้วก็น้องผมนะครับวันนี้เราจะทำการ มาเลือนประเทศลาซิตี้กันอีกแล้วนะครับเป็นประเทศที่แบบ ก็สนุกดีครับสนุกดีนะมีความสุขนะครับอุ้ยแต่ตรงนี้ใครเนาะขออนุญาต ขออนุญาตแวะนะครับขออนุญาตแวะนะ ใครเนี่ย เฮ้ย
ทำอะไรครับเนี่ยเนี่ย ครับ
ทำอะไรครับ เอ้า
เอ้าเหี้ย
เหี้ยแอดมินป่าวะ ไอ้เหี้ยคุณดูดูดิ โอ้โหถ้าผมเอาหมัดระเบิดมาปล่อยตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวรอเลยครับผมขออนุญาตไป
หน่อยจะตามให้
ผมขออนุญาตไปนี้ก่อนดีกว่าไปเรื่องกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมาจัดเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ไอ้เหี้ยแม่งเออเอาเอาไว้เป็นที่สุดท้ายกันนะครับตรงเนี้ยผมไม่ไหวจริงๆว่ะ
ไปท้ายคลิปไปท้ายคลิป
สามารถ โฆษณาได้นะครับผม <laughs> ผมมีบริการดีแน่นอนนะ โฆษณา แบบติดต่องานได้นะติดต่องานได้ให้รีวิวได้นะครับโอ้โหรีวิวดีแน่นอนนะผมบอกให้ แล้วก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็สามารถไป เข้าเว็บไปสั่งซื้อหรือว่าเข้า Discord ร้าน X Guardian Shop ได้นะครับผมโอ้ยอันนี้ ร้านดีจริงๆนะครับ มีทั้ง ซี เอ็ม ดี
ไม่พาผมแต่งตัว
ทุกอย่างนะครับโอเคน้อง
มาเล่นกันเว้ยมาเล่นกันเว้ยเอาๆได้พี่ได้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 
พอดีลงไปไว้ลงไปเล่นขำ
โอ้ดูรถแม่งดีอยากขับไปเหี้ยโคตรเท่อะมีแก๊งเรามีแก๊ง
ขับได้วะพี่
ขับทำไมไม่ต้องขับไม่ต้องขับ
ไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยขับไปไหมล่ะขับหนีแม่งเลยขับขับขับไป
ตีก่อนล่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสงสัย damage แรงขับหนีเลยขับหนีเลยเร็วเร็วเร็วดิเร็วดิไปดิขับหนีดิรีบไป ไปแล้วอย่าลืมล็อกรถตัวเองก่อนชิบหายแล้ว
ขับล็อกแล้ว
ไปไปไปรีไปรีเบลไปรีเบลไปรีเบลไปปีตัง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 
เบล
ขายกัน
เบลล่างนะ
ไม่เอารีเบลนี้แหละใกล้ๆนี้แหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เห็นแบบนี้แล้วอย่าอย่าอย่าหาว่าพวกผมว่ายักยอกเงินนะครับผมไม่มีนะ
นะครับมันเป็นวิธีการหาเงินครับวิธีการหาเงินแบบหลักเลย
นะครับผมมันเป็นวิธีการหาเงินที่ไวที่สุดของแก๊ง Exodus นะครับอ้าวผมขอพูดอะไรหน่อยแล้วกันนะครับจริงๆตั้งแต่ผมเป็นสมาชิกในแก๊ง Exodus มาประมาณยี่สิบปีเนี่ยผมก็หาวิธีเงินอย่างนี้ตลอดนะครับโอ้โหเฮ้ยเอ้ยสนับสนุนกูเถอะนะโฆษณากูเถอะนะครับร้านร้านโปรคนไหนนะที่ที่ดูกูอยู่นะก็สนับสนุนกูหน่อยนะเดี๋ยวกูกูรีวิวให้ดีๆเลยนะกูรีวิวให้ดีๆเลยนะ
มึงจะบอกไง
ก็ไอ้มึงจะบอกอะไร
อะไรวะ
มึงจะบอกมานานไหมล่ะ
ฮะสองวัน
ค้างเลยโอ้แพ้ไปไหนอ่ะค้างไม่ไม่ค้างเอ้ยหายแล้วหายแล้ว
ไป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 ลงนะตอนแรกมันก็ยังอยู่ได้นะ
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนกุญแจรถว่ะ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนลงก่อนลงก่อนปะลงก่อนลงก่อน
โอ้ยคุณโอขอโทษนะครับภาพไม่โหลดครับจังหวะนี้ในนี้นะครับเรเบลบนนะครับภาพไม่โหลดนะครับ
นี่เนี่ยขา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 ยคนขายเงินแดงสามแสนก็ได้สามแสน
ขายเงินแดงครับพี่ขายเงินแดงครับมีใครรับไหมครับพี่
สองแสนก็ได้สองแสนสองแสนเลทเลทแล้วสิบเลทสี่สิบอุ้ยอะไรระเบิด
ขายเงินแดงครับพี่ขายเงินแดงครับ
มีใครสนขายดิเลทสี่สิบหาคนเหมาเงินแดงเลทสี่สิบ
ขายเงินแดงครับเลทสี่สิบพี่มีใครบ้างมีใครรับไหมครับพี่เหมาครับ
เลทเลทสี่สิบใช่ไหมคะ
มีสองแสนมีสองแสนมีสองแสน
ใช่ใช่ครับคนไหนคนไหนครับคนไหนคนไหนครับ
พี่คนไหนคะ
มีสองแสน
ไอ้เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงครับ
มีสี่แสนเลยแก๊งด้วยต่อไปใส่
พี่คนไหนดี
โอ้ยยังมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เดินออกมาด้านนอกครับเดินออกมาด้านนอกผมไปดิเดินออกมาด้านนอกเดิน
ที่ยกมือ
เดินออกมาด้านนอกเดินออกมาด้านนอก
มามาด้านนอกด้านนอกไหมพี่ด้านนอกได้ไหมคนคนมันวุ่นวายว่ะ
คนนี้เหรอ
ไหนที่ขายเงินแดงไหม
ใช่ไหมพี่พี่ใช่ครับไปไปไปด้านนอกได้ไหมพี่หน้าเรเบลได้ไหมมีมีมีสองแสนพี่ครับใช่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 พี่รอเลยพี่รอเลยหนึ่งแสนไม่เอาสองแสนนะครับรถพี่มีเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
เองนัดกับข้าไม่เลย
พี่มีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ไปไหนเองไปไหน
อย่าพูดแบบอันนี้เกินไปนะเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเออเรียนหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ได้ไปได้
สรุปว่าอะไรครับหนึ่งแสนใช่ไหมอย่างเงี้ย
โอเคครับโอเคครับแป๊บนะครับแป๊บนะครับ เจ็ดสี่แปดครับสี่แปดครับ
เจ็ดสี่แปด
แล้วบอกมาที่ตู้แล้วบอกมาที่ตู้นะบอกมาที่
อะไรนะครับพี่ครับพี่
ถือว่าให้เป็นเงินสด
นี่
ได้ครับพี่นะครับพี่นะครับ
มาขอที่ตู้ครับผมดิ เอาขอที่ตู้
มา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 ขอที่ตู้พี่ ไปพี่พี่ไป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 
มีมีขายยัง
ไอ้ก้าวนี้ กูหนีก่อนกูหนีก่อนเดี๋ยวกูแมวรถ
ไอเดียไอเดีย
กูคันกูแมวรถมาหนึ่งกูแมวรถมาหนึ่งรถคันขา
ไอเดียนะพี่
เอ้ย
หกเจ็ดสองใช่ไหมครับมาตรงนี้ได้ไหมพี่คนมันเยอะวะ
เฮ้ยไม่ได้โอ้เอ็งเอ็งเอ็ง warp หนีเลยเอ็ง warp หนีเลย warp มา warp มาจากตรงนั้นข้างนอก warp กด เอฟ เก้า warp บินเลยเออกด เอฟ เก้า เดินออกมาเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ให้ให้มันเป็นหนึ่งบาทด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ต้องให้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันระบุเลขไอ้เหี้ย หนีแม่งเลยมันไม่รู้หรอกมันไม่มี overlay warp มาเลยกด เอฟ เก้า มาเลย ทำเป็นเหมือน cast ไง เอฟ เก้า warp มาเลย
ไป
ยัง warp อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
น้องน้องน้อง เหี้ย อยู่อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าพี่ถนน
ออกมาดิ
ผมโคตรไกลเลย
ครับ
ผมตรงโลฮะ
ครับ
ครับ
เป็นอะไรไหม
ผมไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
พี่พี่มานี่หน่อยสิ
โดนบิดโดนบิดเว้ย
ครับ
พี่
ครับผม
โอ้พี่อยู่นิ่งๆหน่อย
อะไรครับ
พี่
ครับ
พี่อยู่เอ็กโซเหรอ
ใช่ครับ
พี่พี่ขโมยรถหนูมาจากตรงไหนอ่ะ
คุณดู
ผมไม่ได้ขโมยผมไปเจอตรงเนี้ยเลเบลอ่ะ
วิธีการหา
ใช่หรอหนูหนู
ใช่มันมันมีคนไปจอดตรงเลเบลอ่ะ
หรอหนูขับไป loop นะ loop ไฟอ่ะ
หาเงิน
มันมันมีคนขับไปเลเบลครับ
เดียวนะครับ
หรอ
วิธีนี้นะครับเชื่อผม
พี่
ง่ายและสะดวก
พี่ไม่ได้ขโมยมาใช่ไหม
ผมไม่ได้ขโมยผมสาบานเลยเนี่ย
ทำตามผมได้
ไปเรเบลกับผมไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ปาปางั้นเอารถไปขับไปรีบๆไปชนรถให้เขา
ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนเอาเรื่องกันเนี่ยรถเนี่ยไอ้เหี้ยเองอยู่ไหนเองอยู่ไหน
ผมอยู่นี่เลยผมอยู่ไหนไม่รู้อะที่มันป้าย T T R A
T R A ไหนวะ ดูเลข
รู้อยู่ถนนใหญ่อะ
ถนนใหญ่แถวไหนอะเองจำมั่งดิ
เลข เนี่ยครับคือวิธีการหาเงินครับวันเดียวภายในวันเดียวได้แปดล้านนะครับคุณดู
ไปขึ้นมาครับน้อง
นี่ครับวิธีนี้
สุดละตาครับดูดิรู้จักรู้จักการนั่งรถสิครับโอ้โหดูดิ
วันนี้ขออนุญาตบิดนะครับวันนี้ขออนุญาตบิดนะวันเนี้ย
เอออย่าบิดดีน้องเฮ้ย
ขออนุญาตบิดหนึ่งวันนะ
เองไปไหนเนี่ยเองทำอะไรอ่ะ
กลางวันเกิดเลยลูกพี่
สวัสดีโอ้ happy birthday น้อง
เกิดเมื่อวานไม่ใช่เหรอวะ
แต่วันนี้ครับไอ้เหี้ยน้ำอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไอเดียอะไรดีอะไร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งให้เก็บไปที่เองก่อนไปโรงพยาบาลดีกว่าเว้ยมีบาร์ไหมวะ
ไปโรงพยาบาลเว้ย
ไปถามมันเดี๋ยวมันก็สงสัยอีก
หาเรื่อง
เอาแล้วคุณดูผมมาแล้วเมื่อกี้มันมันหลุดนะครับ เออแม่งหลุดเฉยเลยลองอุ้มหน่อยมานี่รับดิโอเครู้เรื่องไปได้อย่างเงี้ยไปเลยไหมล่ะ
ไปไหนอะ
ไปครับมาดูเดี๋ยวผมจะไปในเมืองกันนะครับขอกันดีๆหมื่นหนึ่ง
ได้ไม่ได้ได้ได้
ถ้าเฮ้ยพันหนึ่งก็ได้พันหนึ่ง
ห้าพันไปพี่ห้าพันไป
อ่าเออขอเงินดีๆห้าพันอย่างเงี้ย
ห้าพันดิไอดีแปดเจ็ดสอง
มีสองพันนะพี่ยาไหม
ได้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 
ได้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 เอามามามา
แล้วค่อยถามเลขมันนะเลขอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
มิสเตอร์บีทเว้ยมิสเตอร์บีทเป็นไทยนะครับคนดู
มิสเตอร์มิสเตอร์บิอุ้ยมันให้มาแล้วว่ะไอดีเลยพี่ไอดีเลย
ไอดีห้าสองสามครับ
จริงๆพวกผมครับ
ใช่ไหมครับ
จริงๆพวกผมมาทดสอบสังคมครับ ผมเป็นผู้ให้ครับ
ใช่เหรอครับ
ครับ ถ้าให้ยืมสองพันผมจะคืนให้ครับสองแสนครับ
โอ้ my god
ร้านเลยไม่สิบร้อย
รับได้เลยครับผม
จริงไหมครับเนี่ย
ไอดีเลยครับไอดีเลยครับ
ให้แล้วพี่ให้แล้วให้แล้ว
โอ้ย
ผมคือผู้ให้ครับพี่มิสเตอร์บีทเมืองไทยไทย
หลอนหมดเลยไอ้เหี้ยไอ้หายนี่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 หายนี่เออไอ้ชายของเงินหน่อยนี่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 
เราต้องขึมๆหน่อยพี่
ทำเสียงแก่ๆเลย
เหรอนมนมของเงินหน่อยเดี๋ยวได้ป่ะ
ไม่มีเลยพี่
พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง
สามพันอ่ะ
ผมก็เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
สองพันก็ได้สองก็ได้สองคน
พี่ถ่ายผู้เล่นใหม่
ลงเหลือสองพันห้านะพี่ซื้อ
เอาได้เอามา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 สองพันห้าก็ได้มาก็ได้มา
พี่ผมไม่มีเงินใช้เลยนะ
พันเดียวก็ได้พันเดียวก็ได้พันเดียว
ไม่เอาจริงๆเอาผมเฉลยให้ก็ได้จริงๆผมจะมาทดสอบสังคม ถ้าคุณให้เนี่ยผมจะคืนให้สองแสนเนี่ย
ได้ครับใช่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 
จริง
งั้นผมขอพี่สองพันได้ไหมผมขอพี่สองพันได้ไหม
ผมเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยขอเงินใช้ชีวิตหน่อยได้ไหมพี่
เอาเอาสองพันมาครับสองพัน
สองพันมาก่อนดีครับมาก่อนดีครับ
ใช่พี่
เอางี้ผมมีสบู่
พี่
อ่าผมมีสบู่รักอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาสบู่
เอาเป็นผู้เล่นใหม่จริงไหมครับ
จริงจริงพี่
แปดเจ็ดสองพี่พี่แปดเจ็ดสองสองอ่ะมีเท่าไหร่
ใส่ใส่ newbie ให้ดูได้ไหมอ่ะใส่ newbie ให้ดูได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้เงินตั้งตัวโอเคครับได้ครับ
เอ้ย
ไปไปน้องน้องให้ให้เขาไปตั้งตัวคนคนสองแสนคนสองแสนเลขดีนะครับ
ดีแล้วครับดีแล้ว
มันดูตรงไหนอะพี่
ดีลิท
ซ้ายล่างครับ
ดีลิท
ดี
ล่างล่างเนี่ย
เก้าศูนย์เก้าครับ
เอาให้เขาไปสี่แสนแล้วไปแบ่งกัน
เก้าศูนย์เก้า
อุ้ยจริงเหรอพี่
ให้แล้วให้แล้ว
ขอบคุณครับ
ไอ้แบ่งไอ้แบ่งพี่แบ่งกัน
พี่ถามเขาที่ไอ้กล่องเรปปอนนั้นอ่ะมันเปิดแล้วมันใช้เลยเปล่าไอ้นั่นอะไร
ใช้เลยพี่ใช้เลย
ใช้ได้เลยครับผมเอาเป็นผู้เล่นเนี่ยผู้เล่นใหม่ครับ
เฮ้ยมัน
เล่นเล่นให้สนุกนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่ของครับ
โหลเดี๋ยวว่าให้ให้แล้วให้แล้วอย่าเพิ่งไปนะพี่ให้แล้วอย่าเพิ่งไป ดีเลยดีเลยพี่พี่อ่ะ
หกเจ็ดแปดค่ะ
หกเจ็ดแปด
แล้วบอกว่าผมเป็นผู้ให้ผมดีผมมาทำคอนเทนต์เฉย
หกเจ็ดแปดให้เท่าไหร่ดีวะ
แสนนึงมันให้มันให้มากี่บาท
มันให้มาสองพัน
เอาไปสองแสนดิ
จริงๆแล้วจริงแล้วอ่ะผมคือผู้ให้พี่
โอ้ยให้ทำไม
เป็นผู้เล่นใหม่ไหมครับเนี่ยใช่ผู้เล่นใหม่ไหม
ฮะ
ใช่ใช่ผู้เล่นใหม่
เมื่อกี้เมื่อกี้ผู้เล่นใหม่พี่เมื่อกี้ผู้เล่นใหม่
ผมให้ไปแล้ว
ผู้หญิงเหรอครับใช่ไหม
ขอบคุณครับ
เอาเอาไปเลยครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ผมเป็นผู้ให้นะเป็นประเด็น
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อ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 
แต่หนูจะจำไว้
โจ๊กครับพี่โจ๊กครับโจ๊กโจ๊กครับโจ๊ก
โจ๊ก
ครับ
พี่คนหนึ่งครับชื่ออะไร
มี เอ เค เอ ไหมคะ
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วพี่
ผมชื่อจองแฮครับ
จองเฮ
ลูกครึ่งเกาหลีครับ
โอ้ยหล่อหล่อเหมือนใจเลยพี่
ครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
ผมนี่ดิพี่ลูกลูกครึ่งอินเดียนี่อินเดียเนี่ยยอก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 อย่าขำอย่าขำอย่าขำ
ไปเว้ยไปเว้ยดีเว้ย
ขอบคุณค่ะพี่
ครับผมไม่เป็นไร
มีแต่คนขอบคุณพวกผมนะครับดูดิครับดูความดีที่ผมทำให้กับประเทศนี้นะครับประเทศลาซิตี้นะครับตัวนี้ผมเป็นมิสเตอร์บีทนะครับเป็นผู้ให้นะใช่ครับผมเป็นเป็นผู้ให้ตัวจริงครับนี่ผู้ให้ตัวจริงนะให้เงินใช้เล่นนะครับ
ครับ
ครับครับ
อะไร
โลครับ
พูดดิพูดดิพูดดิ
โลครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่
อันอันนี้อยู่เอ็กโซเหรอ
ครับผม
เอาไงดีพี่ครับ
ครับ
ไม่ครับไม่ครับ
ใช่เหรอ
โอเคครับทุกคนเหตุการณ์หลังจากนี้นะครับจะมีแอดมินลงหัวผมนะครับพวกเบียวแม่งมันแบบมันเบียวอ่ะเบียวเข้าเส้นไหนเฮียแม่งมาถามกูอยู่แก๊งแม่งจริงไหมเฮียแม่งโคตรเบียวนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะมีปล่อยบัตรเพลิงนะครับ
นี่ปะ
เออ
คุยโง่หน้าหีเหี้ยเซิร์ฟก็กากไอ้ควายคุยไอ้เหี้ยแอดไอ้เหี้ยกันมั่งไอ้เหี้ย
เปิดเปิดให้หมดดิเปิดให้หมดดิเปิดให้หมดดิ เปิดฟูเปิดอะไรเปิดให้หมดเลยเปิดเปิดฟองเปิดฟูทิกเกอร์ทิกเกอร์ด้วย ค้างค้างค้าง
ค้างค้าง
ค้าง เปิดตรงทิกเกอร์ดิ โอ้ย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 
ค้าง โอ้ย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 
น้องไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอ้โดนแบน
ใต้
ควยอะไรสัตว์ควยอะไรสัตว์ ควยอะไรสัตว์ควยอะไรสัตว์ควยอะไรสัตว์ กูดิกกี้เว้ยกูดิกกี้เว้ยสัตว์ ควยอะไรสัตว์ร้านโปรที่ดีที่สุดนะครับ
ควยโปไอ้เหี้ยเหี้ยโปไอ้สัตว์
ร้าน X เก้า D Shop นะครับร้านดีที่สุดนะครับผมควายพ่อมึงอะควายพ่อมึงอะร้านดีครับร้านดีครับดูดิโอ้โห
พ่อแม่
พ่อพ่อมึงอะพ่อมึงอะมึงจะเบียวเฟรมหาแม่มึงอะไอ้เหี้ยคุยอะคุยอะคุยอะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรไอ้เหี้ย X เก้า D Shop เว้ย X เก้า D Shop เว้ยคุยอะไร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 มึงอย่าเบียร์ดิมึงอย่าบ้าดิมึงอย่าบ้าดิ X เก้า D Shop เว้ยเอ้ยอย่าบ้าดิอย่าบ้าดิกะหรี่กะหรี่ไอ้เหี้ยเบียร์เฟรมหาพ่อมึงอะมีหมามีมามีทำไม
โปรทำควยอะไรเหี้ย
คุยอะไรไอ้สัตว์มีมามีป้าป้าหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์แล้วเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไอ้เหี้ยมีมามีมีพ่อมีแม่ในเกมไม่มีมีพ่อมีแม่ในชีวิตจริงไม่พอหรอครับมีในเกมทำไมเนี่ย
เสียงเสียงไม่เด็กเหี้ย
อะไรมึงไอ้สัตว์หุบปากไปหุบปากไปหุบปากไปเว้ยเอ็กเกาเดียช็อปครับเอ็กเกาเดียช็อปครับโปรที่ดีที่สุดนะครับผม พี เอ็ม พี มีครบนะครับโปรที่ดีที่สุดนะครับมีปลดแบนเฟมนะครับประเทศนี้แบนกูกี่ทีกูก็ปลดได้นะครับประเทศกากนะครับกูปลดมากี่ทีก็เหมือนเดิมนะครับกูปลดมากี่ทีก็เหมือนเดิมนะครับประเทศกากนะครับประเทศกากนะครับโอ้พ่อมึงไงไอ้สัตว์กูเนี่ยกูยอดมนุษย์ครับกูยอดมนุษย์ไอ้เหี้ยโอ้พ่อมายอดมนุษย์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้พ่อมึงอะกูยอดมนุษย์เฮ้ยมึงรู้จักไหมเนี่ยไซตามะเนี่ยไอ้สัตว์เอายอดหน้าแม่มึงไงไอ้สัตว์หูปากไปไอ้แก่เหี้ยทำงานไปมึงอะ
ไอ้เหี้ยนี่คุยเสียงก็ทุเรศเสียงมึงก็ทุเรศอยู่แล้ว
อะไรมึง
ทุเรศอีกนะมึง
แล้วคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไร
มึงมึงอย่าแล้วดิมึงอย่าแล้วดิมึงจะแล้วหาพ่อมึงอะคุย
เหี้ย